ไปเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้พี่กดให้ละ
ถ่ายต่อเนื่องไม่ต้องกดหยุดเลยนะพี่
เฮ้ยให้ใครถ่ายโอเคใช่ไหมเออนึกว่าไม่ได้ให้แอม
ถ่ายไหมคะเอาถ่ายไหม
เก๋จะถ่ายหรือว่าแอมจะถ่ายได้ใครก็ได้
อะไรนะ
ถ่าย
ถ่ายรูปเนี่ย แค่นี้ก็นั่นแล้ว ใช่ป่ะอย่างนี้ใช่ป่ะ อ๋อ ไปแต่ว่าเป็นคนถือป้ายไฟไม่รู้
จะอะไรนะ เป็นลมเหรอ อ๋อแอมได้ด้วยเหรอโอ้ยแม่งสุดยอดตัวแสบๆใช่ไหม เจ๋ง เออ โอ้โห
โอ้ยรูปนี้น่ารักอ่ะ
ไหนหันมาทางนี้บ้างสิน้องการดูบ้างดิ
ถูก
เอาท่าเมื่อกี้เนี่ยเออ เอากล้องฝั่งนี้มั่งเร็ว
เอาอีกด้านลูกอีกด้านนะ
ปล่อยให้โหลดแล้ว
ปล่อยให้โหลดวันนี้แล้วค่ะโหลดแล้วโหลดแล้ว
โหลดแล้ว
ไปโหลดซะไปโหลดซะเพลง
เออ
เต็มออกแล้ว
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ไอ้กินเด็กปล่อยแล้วเหรอ
ใครเล่นอะไร
กินเล็กปล่อยเพลงแล้วเหรอ อ๋อ
นั่นอะไรวะ ข้าวเหรอข้าวหรืออะไรวะ นั่นอะ อะไรวะโมใส่แว่นแล้วโมดูดิ ฮะ
เป็นครีมอ่ะ
เหมือนเป็นครีม
คนบอกกันเฟซบุ๊กตัวเองหน่อย
ไอ้ครีมอยู่ไหนอะ
เมื่อกี้ไม่บอก
น้องกันอะไรอยู่
การใช้เฟซ
กินข้าว
สนับสนุนโดยโออิชิเบอร์รี่กรีนทีรสโกจิเบอรี่และรสสตรอเบอรี่เป็นวัยรุ่น
มันซูมเข้าซูมออกไงวะ
ไว
เออเป็นปะ ไม่ได้ถามพี่บูด้วยไม่ต้องซูมแล้วกันนะเอาแบบเอาตัวเลื่อนเอาแล้วกัน
ผมไม่ทุกอย่าง ผมไม่ทุกอย่าง เพื่อนนะจ๊ะพวกพี่ส่งไปบ้าง
เดี๋ยวแฟนคลับ
อืม
เดี๋ยวเอาไมค์ให้เดี๋ยวพี่เอาไมค์ให้พี่แฟนคลับ เข้าใจนะ
เกมอะไรอ่ะ
กิน
อะไรเหรอ
กินข้าวเลย
ใช่เนี่ยเกมแรกอะเราให้แฟนคลับตรงนี้เลยนะคนละคนเลยนะในการแบบอาจจะอยู่ข้างหน้า
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
อยู่ในเนี้ยอยู่ในจานเนี้ย อันเดียวจานละอันแต่ต้องกินวิปครีมให้หมดนะ
โอ้
แล้วแต่
อ้วนอ้วน
อ้วนอ้วน
อ้วนแน่อ้วนแน่
ได้เอาวิธีที่เร็วที่สุดของน้องอ่ะ คือน้องจะทำให้เร็วที่สุด
โอ้ย
กูเยอะมากอ่ะ
คือน้อง
นั่นกินกี่คนวะ
ไปกินให้เอาวะ
แล้วเกมต่อไปกันไปค่ะแพ้แฟนคลับนะคะแล้วก็เกมสุดท้ายที่จะให้พี่ปอง
อ๋อปิงปอง
อ๋อแกไปนั่งกับแฟนคลับก็ได้
เออ
แล้วให้พี่
นั่งนั่นแหละ
น่ากิน
แฟนคลับ
นั่งนั่น
ได้ได้ใช่ให้น้องอยู่ตรงนี้ก็ได้ เกมแรก ก็คือเดี๋ยวพี่เกี่ยวกันมานั่งตรงนี้เลยก็ได้นะ น้องเกมแรกเลยนะคะ
นั่งตรงนี้จะถ่ายนั่งตรงนี้จะถ่ายไง
ทางนี้นะคะ
เออไม่ได้ไม่ถ่ายก็ไม่ต้องถ่ายอ๋อถ่ายดิถ่ายบุ้ง
เรา PR ซัมซุงนะคะน้อง
ถ่าย
เห็นแต่หัว
ถ่ายภาพบอกว่าให้เขาถ่ายภาพใหญ่
อะไรนะ
ป้าเล็กถ่ายภาพใหญ่ ภาพ ให้วางถ่ายภาพรวมไหมวางถ่ายภาพรวม วางได้ไหม
มันเห็นแต่หัว
กันหลังอ๋อ อ่ะพร้อมพิธีกรอยู่ตรงกลางเลยอยู่กันก็ได้ ข้างกันก็ได้
มา ผมเป็นคีย์การ์ดไกลมาก
ผมมา
มาอยู่กันต่อนะครับกับแอคชั่นเกมนะครับกับภาพบรรยากาศที่สนุกและอบอุ่นพร้อมกับพี่กันเดอะสตาร์และก็แฟนคลับนะครับ
ถูกต้องนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับเรามีอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะมาบอกกันนะครับหลังจากที่เปิดตัวนะฮะแคมเปญ
ครับ
Samsung Galaxy 5 Idol นะครับกับหัวข้อทำไมไอดอลรุ่นใหม่ต้องเลือกใช้
ครับ
Android นั่นเองนะฮะเป็นตั้งแต่วันที่
Android
6 กันยาที่ผ่านมานะครับ
ครับ
วันนี้นะฮะเราได้สุดยอดนะครับ Galaxy 5 Idol นะฮะมาแล้ว 5 คนด้วยกันครับ
ครับ
ใช่แล้วนะครับผมและ 5 คนนี้นะครับก็คือคนที่โพสต์แสดงความคิดเห็นว่าทำไมไอดอลรุ่นใหม่ต้องเลือกใช้ Android นะครับ
ครับ
เข้าไปที่ www.galaxy5idol.com ได้จี๊ดโดนใจชาวไซเบอร์เป็นที่สุดซึ่งเป็นผู้หญิง 3 คนแล้วก็ผู้ชาย 2 คนด้วยกันนะครับแต่ละคนก็จะมี character แตกต่างกันอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเช่นคนที่1เนี่ยสวยใสแบ๊ว
ครับ ไป
คนที่ 2 ก็สวยเลิศเชิด
เจนนี่เทนโพ
คนที่ 3 สวยเท่
ครับ
คนที่ 4 หล่อสไตล์เกาหลีหรือว่าคนที่ 5 ก็หล่อเท่นั่นเองนะครับ
แบบผมเองนะฮะแล้วก็ตอนนี้นะฮะเราก็ได้เวลาแล้วนะครับที่จะมาร่วมโหวตนะครับหาสุดยอดหนึ่งเดียวกับ Samsung Galaxy 5 Idol นะฮะคนแรกของประเทศไทยอีกด้วยจากไอดอลทั้งหมด 5 คนนะครับขอแค่เพื่อนๆเนี่ยร่วมโหวตนะฮะให้เหลือเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่ได้
ครับ
ครับผม
เข้าโหวตซึ่งผู้ชนะนะฮะจะได้รับนะครับเงินรางวัล 100,000 บาท
เน่
และสมาร์ทโฟน Galaxy 5 อีก 5 เครื่องนะครับ
ครับผม
ชอบคนไหนโหวตคนนั้นนะครับหรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะได้ที่ www.galaxy5idol.com ครับ
เย้
มา
ยอดเลย
กลับมาอยู่กันต่อกับทุกการเดอะสตาร์และแฟนคลับ
ถูกต้องนะครับผม
ครับผม
เกมนี้นะฮะเราจะเปิดโอกาสให้แฟนคลับเดอะสตาร์เนี่ย
เรียกว่าช่วงนี้เลยดีกว่าครับช่วงนี้เลยนะฮะ
ช่วงนี้เลย ได้ใกล้ชิดกับพี่กันมากขึ้น
ถูกต้องถูกต้องครับผมนะฮะ
ใช่แล้วนะครับผมอ่ะเกมวันนี้เนี่ยเราจะเล่นกัน 3 เกมด้วยกันครับเพราะว่าน้องกันเนี่ยนะครับผมได้เอาของที่เป็นเรียกว่าส่วนตัวเลยแหละ
นี่เลย
ให้น้องๆวันนี้นะครับมาแจกกัน
นะครับ
ก็มีทั้งโอ้โหเข็มกัดนะครับจากสวนกุหลาบนะครับผมมีสร้อยคอใช่ไหมครับกัน
สวนกุหลาบนั่นเอง
ใช่ครับผม
ครับสร้อยคอแล้วก็มีสร้อยข้อมือด้วยนะครับผมวันนี้กันเอามาแจกให้กับน้องๆที่อยู่ในซูมของเราด้วยนะ
สร้อยข้อมือ
ครับมาเกมแรกเกมอะไรครับ
ครับ เกมแรกนะครับผมเกมนี้มีชื่อเกมว่าเกมค้นหาเดอะสตาร์
เล่นยังไงเล่นยังไง
เกมนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมีน้องนะครับผม2คนที่จับฉลากมาแล้วนะครับมาเล่นเกมนี้กัน
ครับ
ครับผม
ในจานวิปครีมนี้นะครับผมจะมีดาวอยู่จะมี
ครับ
star อยู่นะครับผมให้เอาดาวเนี่ยไปให้กันให้เร็วที่สุด
ครับ
ใครถึงกันก่อนเนี่ยชนะเลย
ชนะไปเลยขอเชิญผู้เล่นด้วย
แต่ว่าต้องเก่งด้วยนะ
มาขอเชิญผู้เล่นเลย สวัสดีครับพี่ทั้งสองคนที่คนสวยก่อนชื่ออะไรคะ
ครับ
คนสวย
ผักบุ้งพี่ผักบุ้งพี่ผักบุ้งสายตาดีนะฮะ
แล้วพี่ผู้ชายเขาไปไหนแล้วครับเนี่ย
นี่มันอยู่ตรงนี้มันถ่ายไม่ได้เพราะว่าพี่เขาบัง
นะฮะ
ตรงนั้นถ่ายได้
เอามาแล้วกัน
ลองไหม ถ่ายไม่เห็นน้องด้วยเพราะว่ามันไกล
สวิตซี่ สวิตซี่ พี่ซี่ครับให้เรียกสั้นๆว่าอะไรดีครับ อ๋อพี่วิทย์ เรียก
จะบอกวิทย์
ใช่ครับพี่ชื่อสวิตซี่ครับเรียกสั้นๆว่าวิทย์ครับ
แม่ชื่อน่ารักเลยสวิตซี่โอเคแข่งผมให้พูดกับคุณกันเดอะสตาร์ก่อนฮะ
ครับผมครับมีอะไรจะบอกไหมครับว่าจะเอาดาวมาให้
ขอกำลังใจหน่อยครับ
ครับผม
ขอกำลังใจ
ฮะ
โอเคมา
ประจำที่
ประจำที่เลย
ประจำที่เลย
แต่เราเน้นย้ำกติกานิดนึงต้องทานให้หมดต้องทานให้หมด
ต้องทานให้หมดก่อนแล้วเอาดาวไปให้กันนะครับ
กันนะฮะ ใช้ช้อนก็ได้
ใช้ช้อน
โอเคพร้อมแล้วหนึ่งสองสามลุย เอายังไงเอาการเลิกเนี่ย
เสมอเสมอ
เสมอ
เสมอ
ให้ถึงมือกันก่อนครับ
เสมอ
พร้อมกันเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเอาแบบกติกาง่ายๆกันเลยเป่ายิงฉุบ
เออ
พี่ผักบุ้งกับพี่สวิสเซ่เป่ายิงฉุบเดี๋ยวใครชนะ กันนะฮะ พร้อมยัง
มาเป่ายิงฉุบกันนะครับ
มาครับมาเป่ายิงฉุบนะฮะ มานี่นะฮะนี่กล้องนะครับนี่กล้องนะครับ มาพี่กันครับครับผม มาเดี๋ยวใครชนะรับของรางวัลจากพี่กันเลย
กันเป็นพยานนะครับ
มาหนึ่งสองสาม แค่ชื่อของพี่กินเวลา
พี่สวิตชี่นะครับเชิญชนะท่านนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ของรางวัลของ
ครับผม
ครับ
ครับเลือกเลยครับ
ให้น้องกันเลือก
หยิบเลยฮะ
อันนี้
น้องกันชอบอันไหน
ให้น้องกันเลือก
เอาเลยเดี๋ยวให้พี่กันมอบให้นะครับ ให้พี่กันมอบให้ครับ
ใส่เลย
ใส่เลย
จะถามพี่กันของเราก่อนนะว่ามันมีความหมายยังไงครับ
ก็เป็นที่ที่ใส่
ครับ
ครับ เพราะว่า เราก็ชอบใส่อะไรที่แบบที่พอมีแล้วก็
ถือว่าอยู่กับพี่กันมาตั้งแต่พี่กันเกิดเลย
ไม่ใช่ละ
นานไป
มัธยม
มัธยม
วันนี้เนี่ยเราได้ของคู่ใจของพี่กันไปรู้สึก
ให้กันใส่
ดีใจ
มาใหม่
ใส่ได้
ครับผม
มีอะไรอยากจะบอกพี่กันหน่อยไหมฮะ
น้องกัน
ครับ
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 ได้รับทราบพี่บุ้งเชิญครับเชิญครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มีเกมที่สองต่อใช่ไหมเกมที่สองชื่อเกมว่า
ครับ เกมที่2นะครับเกมนี้เดี๋ยวจะมีน้องๆมาเล่นกันอีกแล้วนะครับผมอันนี้เราต้องมาวัดใจว่าน้องๆเนี่ยเขารู้ใจกันขนาดไหน
มันมีติดป้ายไหมป้าย ที่ว่า
เกมนี้รู้ใจกันแค่ไหน
น้องด้วยสองคนมา เกมนี้เดี๋ยวเราจะมีคำใบ้ให้อยู่ข้างหลังน้องนะครับแล้วก็ให้